aot แนะนำวิธีการส่งออกน้องหมาน้องแมวไปต่างประเทศว่าต้องทำอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นเตรียมเอกสารให้พร้อม โดยสามารถทำเรื่องทั้งหมดจบในที่เดียว ได้ที่เขตปลอดอากรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกต้องติดต่อจองระวางกับสายการบิน จากนั้นไปกรอกใบอนุญาตส่งออก และตรวจสุขภาพน้องหมาและน้องแมว ที่ด่านกักกันสัตว์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิล่วงหน้าอย่างน้อย ห้า วันทำการ แล้วติดต่อสำนักงานศุลกากรตรวจสินค้า เพื่อลงทะเบียนระบบ e-customs และส่งข้อมูลไปขนส่งสินค้า เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจเอกสารเพื่ออนุญาตให้ส่งออกได้ ขั้นตอนสุดท้ายนำใบกำกับการขนย้ายสินค้า และน้องหมาน้องแมว ไปคลังสินค้าเพื่อชั่งน้ำหนัก และบรรทุกขึ้นเครื่องบิน แค่นี้ก็สามารถส่งน้องๆไปต่างประเทศได้แล้วค่ะ การส่งออกสัตว์เลี้ยงไปแต่ละประเทศอาจมีรายละเอียดแตกต่างกัน เพื่อความถูกต้อง aot ขอแนะนำให้ตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของด่านกักกันสัตว์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หรือโทรสอบถามตามเบอร์นี้ก่อนนะคะ ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ